สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EzyFIT ครับ เช้านี้ผมมีเมนูง่ายๆมาแชร์ครับผม เป็นเมนูที่ได้ทั้งโปรตีนและก็คาร์โบไฮเดรตเลยนะครับ ง่ายมากเลยไม่ต้องผัดเลยแค่ทอดเนาะซึ่งก็คือเมนูขนมปังทอดไข่ดาวนั่นเอง
เตรียมขนมปังโฮลวีตมา3แผ่นนะครับ แล้วก็ไข่สด3ฟองนะครับ แล้วก็ถ้วยเล็ก1ถ้วยนะครับ เอามาเจาะรูขนมปังตรงกลางแบบในคลิปเลย แล้วเราก็จะได้ขนมปังมีรูตรงกลางสวยๆน่ารักน่ารักนะครับ3แผ่นเลย จากนั้นเราก็มาเตรียมกระทะครับเพื่อนๆ โอเคจุดแก๊สนะครับผมไม่ต้องใช้ไฟแรงมากนะครับ เมื่อกระทะร้อนแล้วนะครับแนะนำเป็นกระทะเทฟลอนนะ เมื่อร้อนแล้วเราก็หย่อนขนมปังลงไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนกลัวไข่ติดกระทะเหมือนผมนะครับ ผมก็เพิ่มน้ำมันไปนิดนึงนะครับผม แล้วก็ค่อยตอกไข่ลงไปนะครับ เราก็จะได้ไข่ที่มันอยู่ตรงกลางขนมปังนั่นเองมันอาจจะล้นออกมาบ้างนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนใช้ขนมปังที่แผ่นใหญ่กว่านี้หนากว่านี้ มันก็จะไม่ล้นนะครับ ของผมอะไม่ได้ใช้ครับใช้โฮลวีตเนาะ ก็ตอกไปแบบนี้เลยนะครับ ล้นไม่เป็นไรครับ เราก็ดูซิว่าข้างล่างมันสุกหรือยัง ถ้ามันใกล้แล้วเราก็พลิกมาเลยครับผม อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับต้องขออภัยด้วย แต่ก็โอเคกินได้แหละนะครับ แล้วเราก็พลิกไปพลิกมาจนทั้งข้างหน้าข้างหลังนะครับเขาสุกนะครับ ถ้าเพื่อนชอบไข่แดงยางมะตูมก็ไม่ต้องสุกมากข้างหน้าเหมือนผม ผมก็ไม่เอาข้างหน้าสุกมากนะครับ เมื่อเห็นว่าขนมปังหรือไข่เนี่ยสุกแล้วนะครับ ก็จะเอาชิ้นส่วนที่เป็นวงกลมแบบมาแปะตรงกลางก็พลิกด้านอีกทีนึงก็ได้นะครับ เพื่อให้มันเกรียมๆนิดนึงน่ากินน่ากินนะครับเหมือนผมนะก็จะได้แบบนี้ครับ แล้วก็ทำแบบเดิมอีก2ครั้งนะครับ เพราะว่าไข่เหลืออีก2ฟองใช่ไหมฮะโอเค ไปลุยกันเลย
และแล้วก็เสร็จครับเพื่อนๆ3ฟอง3แผ่นนะครับผมขนมปังทอดไข่นะครับ รูปร่างหน้าตาเป็นยังไงบ้างครับ ก็สำหรับผมนะก็เป็นอะไรที่กินได้นะครับสำหรับมื้อเช้านะเร่งด่วนนะ ก็เพื่อนๆลองไปทำดูนะครับอาจจะไปปรับแต่งเพิ่มผักเพิ่มอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่เลยใส่ซอสใส่อะไรอย่างนี้ตามที่เราชอบเลยนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์แล้วกดติดตามเป็นแรงใจให้ผมทำคลิปต่อไปให้หน่อยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆสวัสดีครับ